ความรู้สึกแฟนมวยโลก เมื่อบัวขาววัย สี่สิบสอง ปี สอนมวยหนุ่มลูกครึ่ง ญี่ปุ่นบราซิล STR TOP TV สวัสดีครับ ควันหลงหลังจากศึกคิกบ็อกซิ่ง RIZIN IN KOBE ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัม เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งบัวขาวบัญชาเมฆนะครับ นักชกชื่อดังขวัญใจชาวไทย อดีตแชมป์ เค วัน สองสมัย เอาชนะน็อกมิโนรุคิมุระ นักสู้ลูกครึ่งญี่ปุ่นบราซิล เจ้าถิ่นไปในยกที่สอง โดยยกแรกครับบัวขาวโดนอาวุธของคิมุระเยอะพอสมควรเลยนะครับ แต่ก็ยังเอาตัวรอดมาได้ ก่อนที่ยกสองครับจะเป็นฝ่ายเผด็จศึกนะครับ เอาชนะน็อกคิมุระได้สำเร็จ ซึ่งบัวขาวนะครับก็ได้โพสต์บน เฟซบุ๊ก หลังชนะว่าตั้งแต่ชกมาไอหมอนี่หมัดหนักสุดละครับ ยกแรกเกือบไม่รอด ซึ่งล่าสุดนะครับคิมุระเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวทาง อินสตาแกรม โดยเขาได้แชร์ ไอ จี Story คำพูดหลังการชกของบัวขาว ที่บอกว่าตั้งแต่ชกมาเนี่ยหมัดหนักที่สุดแล้ว ซึ่งเจ้าตัวนะครับก็ดูเหมือนว่าภูมิใจมากๆกับการได้รับคำชมจากบัวขาวในครั้งนี้ เอาล่ะเราลองฟังคอมเมนต์ชาวต่างชาติดูครับว่ามีความเห็นอย่างไรกันบ้างหลังจากที่บัวขาวชนะน็อกในเกมนี้ เพื่อนเขาคนนี้โคตรเถื่อน มีผู้ชายเพียงไม่กี่คน เท่านั้นที่ยังอยู่ในสภาพที่แข็งแกร่ง เช่นนี้ในวัยนี้ และหลังจากการต่อสู้มาหลายครั้ง บัวขาวเขาเป็นตัวอย่างที่พิเศษจริงๆ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่าบัวขาวลงแข่งระดับนี้ด้วยอายุเท่านี้มันบ้าไปแล้ว ยังคงเป็นเครื่องจักรมนุษย์ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ มากล่าวเสริมว่าบัวขาวคือนักมวยในนักกีฬามวยไทยคิกบ็อกซิ่งที่ชื่นชอบของฉันเสมอมา ขณะที่ท่านต่อมานะครับ มากล่าวว่าบัวขาวคือสัตว์ร้าย คอมเมนต์ต่อไปครับ สี่สิบ กว่าปี บ้าไปแล้วเพื่อน ที่ตลกคือเขาพนันกับแสนชัยว่าถ้าแพ้จะเสียเงิน สองร้อย บาท หรือว่า ห้าจุดห้า ดอลลาร์ แต่ถ้าชนะจะได้เงิน สองร้อย บาท ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า ประทับใจมากที่เขายังคงสามารถน็อกคู่ต่อสู้ แม้ว่าเขาจะอายุ สี่สิบ กว่าปีแล้วก็ตาม ฉันอยากเห็นบัวขาวชก กับเปโตรเซียน ในรายการ ONE Championship จริงๆ ฉันคิดว่ามันจะเป็นการต่อสู้ที่น่าอัศจรรย์ที่ได้เห็น คอมเมนต์ต่อไปครับ ให้ตายเถอะบัวขาวยังเฉียบคมเหมือนเดิม ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าตำนานไม่มีวันตาย ในขณะที่ท่านนี้ครับมากล่าวว่าแข็งเป็นหิน แข็งแกร่งและคมเหมือนแรด ต่อไปครับ เราทุกคนรู้ดีว่าบัวขาวเป็นสัตว์ประหลาด เราไม่ควรเปรียบเทียบเขากับชายวัย สี่สิบ กว่าปีคนอื่นๆ คอมเมนต์ต่อไปครับ ดูก็รู้ว่าบัวขาวอ่อยให้ตั้งแต่แรก ในขณะที่ท่านนี้นะครับมากล่าวว่า ฉันจินตนาการไม่ออกเลยจริงๆว่าถ้าใช้ข้อศอกได้ จะแย่ขนาดไหน ตอนนี้แค่โดนเข่าเนี่ยก็แย่พอแล้ว ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้ครับก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นี้ว่า จำกัดอาวุธมวยไทยมันไม่ใช่มวยไทย ในขณะที่ท่านนี้ครับมากล่าวเสริมว่าใครที่คิดจะชกมวยกับบัวขาวก็หมายถึงชีวิตเพราะว่าหมัดของเขาหนักมากและชกจนตายไปเลยแล้วก็คนนี้นะครับมาแย้งในเมนต์ตรงนี้ว่ามันใช่มวยไทยที่ไหนเขาต่อยคิกบ็อกซิ่ง ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปเลยครับไม่มีซอกไม่มีปัญหาบัวขาวคือตำนานมวยไทยที่ยังมีชีวิต คอมเมนต์ต่อไปครับ ต่อยอยู่ดีๆก็ลงไปนอนซะงั้นง่วงก็ไม่บอก ในขณะที่ท่านนี้ครับมากล่าวว่าสมศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายไม่วอกแวกต้องน็อกเท่านั้นความคิดเห็นต่อไปครับบัวขาวยังคงแข็งแกร่งฉันยังคงไม่มีอะไรนอกจากความเคารพในความแกร่งของบัวขาว คอมเมนต์ต่อไปครับบัวขาวมีจิตใจเหมือนเสือแต่คิมุระเหมือนกับกระต่าย คอมเมนต์ต่อไปครับ บัวขาวเป็นปีศาจทางจิตจริงๆใจเย็นและไม่ยอมแพ้ การป้องกันของเขาแข็งแกร่งเช่นกันดังนั้นเขาจึงไม่โดนโจมตีแบบตรงๆมาก ต่อไปเลยครับผู้ชายวัย สี่สิบ ปีไม่ได้อยู่ในช่วงรุ่งโรจน์เอาชนะผู้เล่นอายุน้อยที่กระตือรือร้น ที่ใช้สเตียรอยด์ได้อย่างไร ฉันดูมันแบบเรียลไทม์และมันทำให้ฉัน นึกถึงว่าเขาเนี่ยแกร่งแค่ไหนในช่วงรุ่งโรจน์ ก็สำหรับคิมุระนะครับเคยมีข่าวว่าก่อนหน้านี้นะครับเคยใช้สเตียรอยด์นะครับ คอมเมนต์ต่อไปครับซุปเปอร์สตาร์หนึ่งเดียวที่สามารถเอาชนะสเตียรอยด์ได้ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าอายุเกิน สี่สิบ ปีและความแข็งแกร่งขนาดนี้ถือเป็นดาวเด่นในวัยกลางคน ต่อไปเลยครับเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ตอนนี้ไม่มีใครในญี่ปุ่นที่สามารถเอาชนะบัวขาวได้ ต่อไปเลยครับ สี่สิบสอง ปีบัวขาวยังแกร่งและยังคงเป็นตำนาน ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่ามันยากที่จะชนะบัวขาวแม้ว่าสไตล์การต่อสู้ของเขาจะแตกต่างไปจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าฉันคิดว่าจะเป็นชัยชนะที่ง่ายดายของบัวขาวหากใช้กฎการต่อสู้แบบมวยไทย คอมเมนต์ต่อไปครับเห็นชัดเลยว่าจุกโดนเข่าดอกแรกหยุดเลย ต่อไปเลยครับ จุกตั้งแต่บัวขาวต่อยหมัดซ้ายเข้าชายโครงแล้ว ตัวแข็งเลยโดนหมัดนั้น คอมเมนต์ต่อไปครับกรรมการสุดยอดมากครับ ปล่อยให้พี่บัวขาวโชว์เพลงเข่าตั้งหลายดอก ซึ่งท่านนี้นะครับมากล่าวว่าบัวขาวจงเจริญตำนานไม่เคยแก่ชรา ในขณะที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่า ไม่มีใครชนะมวยไทยได้เพราะในวัยหนุ่มการต่อสู้คงอยู่เพียงเสี้ยววินาที ต่อไปครับ มีหมัดอย่างเดียวจะไหวหรือ ยกหนึ่งมีแรงต่อยยกสองเริ่มเตะเริ่มแทงเข่าปิดบนเตะล่างปิดล่างเล่นบนจบเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ บัวขาวดูอืดๆเชื่องช้านะ คงเป็นเพราะว่าอายุมากแล้ว จึงไม่ว่องไว ปกติจะเตะเก่งและหลบหลีกได้ดี แต่ก็โอเคชนะน็อกได้ แต่ก็เจ็บตัวหน่อย คอมเมนต์ต่อไปครับ ใครทำให้พี่บัวขาวโมโห จุดจบจะเป็นแบบนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันเจอเขาในรายการ เค วัน World Max ในปี สองพันสี่ และมาในปี สองพันยี่สิบสี่ เขายังคงทุบตีนักมวยคนอื่นอีกต่อไป และมีสุขภาพและรูปร่างที่น่าทึ่งตำนานจริงๆ ต่อไปเลยครับ ความทรงจำที่ผมมีต่อเขาคือ เตะต้นกล้วยขาดสองท่อน ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าคิมุระนักมวยคิกบ็อกซิ่งผู้ไม่เตะ ต่อไปเลยครับ ผู้ชายคนนี้คือส่วนรวมความแกร่งของมวยไทย ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า บัวขาวโค้งคำนับเป็นคนดีมาก เป็นคนถ่อมตัวและเป็นคนดี แต่เขาก็แกร่งมาก ต่อไปครับ บัวขาววัย สี่สิบ กว่าปี ยากจะรักษาสภาพเช่นนี้ได้ นักมวยส่วนใหญ่เกษียณอายุเร็วตาม ครับนี่ก็เป็นควันหลงหลังเกมบัวขาวชนะน็อกคิมุระไปนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรบ้างสามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมครับ สวัสดีครับ